คิริโอะ รัก เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนที่ห้าเป้าหมายของเอลฟ์แสนงดงาม อ่านว่าอะไรกัน โนเอล่าก็ไม่รู้ ไม่ใช่อักษรของโลกนี้สินะ เปิดร้านวันนี้ โพชั่นห้า ขอชั้นสิบขวด Energy Potion คืออะไรเหรอ เป็นยาที่ทำให้ร่าเริงนะครับ ว้า คนเยอะจังค่ะ คุณเลจิ คุณโนเอล่า ทานข้าวเที่ยงไหมคะ ผีจำเป็นต้องกินอาหารด้วยเหรอ ถึงจะทานไม่ได้ แต่ฉันก็อยากจะมีส่วนร่วมค่ะ จะบอกว่ายิ่งคนเยอะยิ่งอร่อยสินะ ใช่ๆ คุณเลจิ วันนี้ในเมืองจัดงานเทศกาลด้วยนะคะ เฮ้ งานเทศกาลเหรอ มีของกินเยอะแยะเลย แล้วก็มีอีเวนต์ด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็ยิงเป้าทางไกลค่ะ หืม ยิงเป้า ใช่ค่ะ ทุกๆปีจะมีเอลฟ์มือฉมังออกมาโชว์ฝีมือยิงเป้าที่อยู่ไกลๆค่ะ ไกลจริงๆนะคะ เฮ้ มีไว้ดูอย่างเดียวสินะ เอลฟ์เหรอ ตั้งแต่มาโลกนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เห็นเขาว่าเอลฟ์เนี่ยเป็นพวกหน้าตาดีด้วย อยากเห็นสักครั้งจัง โทษทีนะเจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหม ว่าไงครับ ว้า พูดถึงก็มาเลย หน้าสวยจัง ผู้ชายหรือเปล่านะ ตายแล้ว เธอคือเจ้าของร้านเหรอ เป็นหนุ่มน้อยน่ารักพอตัวเลยนะเนี่ย อย่าเรียกว่าหนุ่มน้อยเถอะครับ เห็นอย่างนี้ก็แก่พอตัวแล้วนะครับ เออ แล้วมีธุระอะไรเหรอครับ ผมเอลฟ์ชื่อคุรุรุ ผมเลจิครับ เลจิเป็นชื่อที่น่ารักจัง อะ ไม่ไม่ พออยู่กับเธอก็เผลอพูดไปซะได้ อ่า งั้นเหรอครับ คนคนนี้ต้องการอะไรกันแน่นะ ฉันจะลงแข่งยิงเป้าในงานคารุตะวันนี้น่ะ อะ งั้นเหรอครับ จะรอดูนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เธอผิดหวังนะสิ ถึงมาที่นี่ยังไงล่ะ ไม่ว่ายังไง ฝีมือยิงธนูก็แปลกๆ ยิงไม่ค่อยจะโดน เลยอยากให้เธอช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยน่ะ ไปฝึกสิฟะ อีกสองชั่วโมงก็ต้องลงแข่งแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครช่วยได้นอกจากเลจิจังแล้วล่ะ เออ อย่าเติมจังต่อท้ายได้ไหมครับ ถ้าทำอะไรสักอย่างแล้วก็จะใช้ตูดอันงดงามของผมทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะ คิดว่าผมเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย ถ้างั้นสลับกันผมลุกเธอรับ ไม่ไม่อย่างนี้ ความหวังของผมก็หายไปหมดนะสิ คิดว่าข้อเสนอที่เธอจะดีใจแล้วแท้ๆ ไม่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  ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเลยนะ เรามันบ้าไปเองที่คิดว่าเอลฟ์สุดยอด ทำไมต้องผม ได้ยินเขาพูดกันน่ะ ว่ามีนักเล่นแร่แปรธาตุสามารถทำให้พวกคนแก่ในเมืองแข็งแรงได้ เพราะงั้นเลยมาขอใช้ตูดเธอ ไม่ใช่สิ คิดว่าจะให้ช่วยยิงเป้าให้โดนหน่อยน่ะ ไปเอากับไก่ตรงนู้นไป ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ แต่การยิงเป้าเนี่ย มันต้องใช้ฝีมือยิงธนูไม่ใช่เหรอครับ อยากให้ทำยาที่ทำให้ยิงเป้าไม่พลาดหน่อยน่ะ ทำยังไงฟะนั่น ของแบบนั้นมันต้องใช้เวทมนต์แล้วล่ะ ฝีมือตกไม่ใช่เหรอ ไม่เปลี่ยนคนแทนล่ะครับ ผมน่าเก่งที่สุดในป่าแล้ว ไม่มีใครมาแทนได้หรอก แล้วอีกอย่างก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักแล้วด้วยทั้งเช้ากลางวันเย็น แล้วทำไมฝีมือถึงตกล่ะครับ ก็บอกให้ฟังแต่ต้นไม่ใช่เหรอ เห็นพูดแต่เรื่องตูดไม่ใช่หรือไง จริงจัง ฝึกซ้อมตลอดทั้งวันแต่ฝีมือก็ยังตก นี่อะไรเนี่ย เอ๋ แปลกจริง หรือว่า ตาไงล่ะครับ ฝึกซ้อมมากเกินไป ตาก็เลยล้ามองเห็นได้ยากใช่ไหมล่ะครับ จะว่าไปก็ การทำงานของตาแย่ลงเลยยิ่งยิงพลาดไงล่ะครับ งั้นเหรอ ล้าเกินไปสินะ ได้เวลาออกโรง น้ำสะอาดกับเกลือ แล้วก็หอย ถ้าเป็นพวกนี้น่าจะหาได้ เดี๋ยวจะไปทำยาหยอดตามาให้ช่วยรอเดี๋ยวนะครับ ยาหยอดตา ฟังดูลามกจังเลยนะ เฮ้อ อะไรของคนคนนี้เนี่ย เหนื่อยโว้ย มาเจอเอลเกย์แบบนี้ ช่วยจำกัด character หน่อยเถิด เจ้านาย เป็นอะไรไป ร่าเริงเข้าสิ อืม ขอบใจนะ ร่าเริงแล้ว รูปรูป เอาล่ะ ลงมือกันเลย มีนะ หอยที่ไว้ทำอาหารยังเหลืออยู่ใช่ไหม อ๋อ ถ้าเป็นนั่นล่ะก็ เอาไปทานเหรอคะ เปล่าหรอก เอาน้ำที่ต้มได้ไปทำยาน่ะ ทำยาเหรอคะ ฟี ฟี หลับไปแล้วสินะ น้ำที่ผสมเกลือเล็กน้อย น้ำต้มหอย ยาหยอดตา ใช้กับตาที่อ่อนล้า ช่วยซ่อมแซมเซลล์ อ่า สดชื่น นี่คือ เจ้านี่เรียกว่ายาหยอดตาง่ายๆก็คือ เอาไว้หยอดใส่ตาที่อ่อนล้าครับ หยอดใส่ตาหยดหนึ่งสิครับ หืม อะ หยอดเก่งจังแฮะ ช่วยหลับตาสักพักหนึ่งด้วยครับ โห ให้ผมหลับตาแบบนี้ คิดจะทำอะไรกันแน่น่ะ หรือว่าจะจูบงั้นเหรอ ไม่หรอกเฟ้ย น่าจะพอแล้วล่ะ ลืมตาได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับ เอ๊ะ แตกต่างไปมาก ทัศนวิสัยเคลียร์ สุดยอด สุดยอดไปเลยเลจิจัง ขอบคุณนะ ขอหม่ำได้ไหม ว้า หยุดเลย ไม่เห็นต้องอายเลยนี่นา ไม่ได้อายเฟ้ย ไม่ชอบสุดๆ หรือว่าทำเป็นเย็นชา เพื่อปกปิดความในใจ จะคิดบวกไปไหนฟะ ไปสักทีเถอะครับ หมดธุระแล้วไม่ใช่เหรอ จะเข้าเป้าเพื่อเธอให้ดู ว้า จากที่จะไปดู กลายเป็นไม่อยากแล้วเนี่ย ไว้เจอกันนะ งั้นก็ แค่หยอดตาไป ไม่ทำให้ยิงเข้าเป้าแน่นอนหรอกมั้ง เป็นห่วงจริงๆ ขอโทษที่ให้รอนะคะ ทุกคน สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ ผู้ที่จะมาแข่งขันยิงเป้าระยะไกล มือธนูอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน เอว คุณคุรุรุ ถึงจะเจ็บใจก็เถอะ ฮอตจังเลยแฮะ จะมายิงจานข้างหน้าที่ระยะห่าง ห้าสิบ เมตร ให้เราชมกันค่ะ ว้าว เฮ้ย น่าทึ่งมาก ครั้งเดียวแตก ขอต้องขอบคุณคุณคุรุรุมากค่ะ หึ เอ๊ะ ขอบคุณนะเลจิจัง เพราะยาหยอดตาของเธอแท้ๆ เว้อ เกือบแล้ว คิดว่านั่นเป็นเพราะฝีมือมากกว่านะครับ ไกลขนาดนั้นไม่เกี่ยวกับยาหยอดตาหรอก ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เพราะตอนซ้อมยังยิงเข้าเป้าในรอบเดียวไม่ได้เลย ก็นั่นมันฝึกมากไปไง เฮ้ ทำไมถึงหนีล่ะ ใครก็ได้ช่วยอธิบายสถานการณ์ทีเถิด จู่ๆก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น เอาเลยนะครับ ตอนที่ห้าก็ได้จบลงไปแล้ว ฝากติดตามผลงานที่เพจนะครับ แปลนนนะ ติดตามผลงานได้ที่เพจ Facebook นนนะเนี้ยวนะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดครับ ก็มันก็ทำไม่ค่อยทันครับ แต่ก็จะพยายามลงให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากอ่านเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างนะครับ งั้นก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ได้มากเยอะๆนะครับ ผมจะพยายามทำให้ลงได้เยอะๆอีก กดติดตามเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับ เผื่อได้คลิปใหม่ๆออก จะได้ดูกันได้ไวๆนะครับ แล้วใครที่เป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย
สมมติว่าเราได้รักกันคงจะดีนะ คงมีเธอคอยเล่าฟังเรื่องที่มี แต่มันก็คงเป็นฝันไป ฉันก็ได้แต่ช้ำใจ และตอนสุดท้ายต้องทำไง ก็คงทำได้แค่เพียงแอบรักเขาข้าง
เอ้ย บางเวลาก็คิดถึงฉันอยากให้เธอน่ะโทรมาฉันกลายเป็นคนที่ขี้หึงเมื่อไหร่กันนะต้องโทรตามตอนที่เธอน่ะหายทำไมตัวฉันต้องลดลานก็อยากจะโทรไปตามสายก่อนเธอจะหายไปนานฉันน่ะคงต้องฟิกกับความรู้สึกที่ไม่เคยทนทานก็ดูดไปวันละนิดให้กับชีวิตที่แม่งก็สมสารนั้นขอแค่เพียงแค่ซีดไอ้นี่แต่ปองวางความรู้สึกที่มันไม่ดีให้ลงกับวินและมองจานไอ้วันห่วยห่วยไม่ต้องไปคิดและทนจำแค่ลงคำให้คนฟังและบอกว่าลิ้นและลมควันวันใดที่เธอต้องการฉันจะไปหาแม้จนทางถึงเป็นตัวเลือกก็ไม่เป็นไรฉันยังมีเพื่อนที่คงย้ำยามอาทิตย์ส่องแสงลงกระทบตาการเวลายังบอกเลยมีเจอมีพบลาและตอนที่ฉันเครียดก็คงต้องสดยาก็เธอนั้นอยู่สูงเกินกว่าที่จะลดมา
เดียว สมมติว่าเราได้